เพลงลูกทุ่ง เรื่องรุ่งคู่ไทยมานาน เหนือกลางใต้อีสานเหนือกลางใต้อีสานเป็นตำนานลูกทุ่งเพลงไทยเป็นตำนานลูกทุ่งเพลงไทย
ลูกทุ่งเพลงที่คอยสร้างสรรค์เห็นความสำคัญ ฉันก็แอบภูมิใจ ล้วนมีคุณค่าควรรักษาเอาไว้ วัฒนธรรมไทยให้อยู่คู่ไป นานนาน
เพลงลูกทุ่ง เรามุ่งเพื่อมาช่วยกัน เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานตำนานเพลงไทย เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย
อ่ะไป
แน่ทานให้อร่อยนะคะ
ไอ้ชวด ไอ้เพลงไม่กินเผ็ดนี่ใครร้องวะ
ก็จตุรงค์มุกตกอ่ะ
ไม่กินเผ็ดจะไม่กินเป็ดเออโถ่นึกซะตั้งนานว่าใครร้อง
เออ ก็ไม่ถามเห็นนั่งพึมพำพึมพำอะไรก็ไม่รู้
เออแล้วพี่ลงเนี่ย นอกจากเขาเล่น music เพลงไม่กินเผ็ดก็ไม่กินเผ็ด เขาเล่น music เพลงอื่นอีกเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ หลอนรู้เหรอ
เออ รู้เลยจะถามยังไงล่ะ แล้วใครจะรู้ว่าพี่ลงเล่น music กี่เพลงแล้วเนี่ย
เน่เน่เน่ โกเนี่ยรู้ดี
รู้ก็มาเล่าให้ฟังสิจะไปยืนทำไมตรงนั้นล่ะ
ขายโอเลี้ยงอยู่
ให้ลูกขายไป
นี่นะจะบอกให้ฟังนะจาตุรงค์มกจกเนี่ยนะ สมัยก่อนเขาก็ลำบากโอ้ยเช่าห้องอยู่กับเพื่อนสองคนเพื่อนชื่อเสิร์ชตอนนี้บวชเป็นพระอยู่ชื่อพี่เสิร์ชพี่เสิร์ชกับพี่ลงสองคนเนี่ยอยู่อยู่ตลกสายใต้มานานแสนนานแล้วก็วันหนึ่งคณะอิสระเดือนเพ็ญเขาขาดตัวเขาต้องการตัวเขามาตาม
โอ้ เออ
เขามาตามแต่พี่เสิร์ชไม่ไปให้พี่ลงไปแทน
พ่อ จตุรงค์มกจกเนี่ยนะ
ใช่ที่ว่าไอ้เพลงที่พ่อกำลังพูดถึงนี่แหละ
อ๋อ
จตุรงค์มกจกนี่แหละเพราะว่าสองคนเขาอยู่ด้วยกันนะลูกนะเขามีรองเท้าผ้าใบคู่เดียวเขาก็เลยให้พี่ลงเนี่ยใส่รองเท้าผ้าใบคู่เก่งเนี่ยไปสมัครเล่นตลกเลย
เออ
เออ
ได้ไหม
ไปสมัครปุ๊บสมัครกับใครรู้ไหมหัวหน้าคณะอิสระเดือนเพ็ญ
ใคร
พี่แดงเดือนเพ็ญ
แดงเดือนเพ็ญ
ที่เวลาช็อตมุกอะ เฮ้ยมาแล้วเหรอ ลิ้นจุกปากเลยครับ
อ๋อตลกเล่นหน้า
ตลกเล่นหน้านะแดงเดือนเพ็ญแล้วเขาเล่นกระเทยเก่ง
เดี๋ยวพี่แดงเดือนเพ็ญใช่คนที่แต่งเพลงไม่กินเผ็ดป่ะ ไม่กินเผ็ดยังไม่กินเผ็ดอ่ะ
ไม่กินเผ็ด ไอ้กินผัดเผ็ดผัดเผ็ดเจ้าเผ็ดเนี่ยเผ็ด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 
โอ้โหร้องได้ป่ะเนี่ย
นั่นแหละ นี่แหละไม่กินเผ็ดนี่แหละผมก็ไม่กินเผ็ดนี่แหละเพลง
แล้วยังไงต่อ
แล้วตอนนี้เขาก็อยู่อิสระเดือนเพ็ญอยู่กับพี่แดงเดือนเพ็ญแล้วรู้ไหมว่าคณะอิสระเดือนเพ็ญนะนะไม่ธรรมดานะสร้างตลกเก่งๆมาตั้งหลายคน
มีใครบ้าง
พี่แดงเดือนเพ็ญนี่หัวหน้าคณะ
อ่าฮะ
แล้วที่ออกมาทำทีมไปอยู่คนนู้นนี่จาตุรงค์มกจก
อ๋อนี่ดังเลยคนรู้จัก
เห็นไหมแล้วก็อีกคนหนึ่งพี่หนูเชิญยิ้ม
โอ้ยนี่ดังใหญ่เลย
หนูนกกระยางที่เดินนกกระยางเนี่ยนะโอ้โหโอ้โหอันนี้เดินเป็นอูฐเลย
ไม่ต้องเดิน
แล้วก็ยังมี รู้จัก หน่อยโบแดงไหม
หน่อยหน่อยใครอ่ะ
หน่อยงอกอ่ะ หน่อยเชิญยิ้มเนี่ยที่เขาเรียกเพื่อนเรียกไอ้งอกไอ้งอกอ่ะ
หน่อย
อ๋อ
อ๋อ ไอ้ที่ท่องคาถาอะไรนะจวด
อปัจชเยอปติเทเทนา
ฮะฮะจะยาอาปฏิเทเทคืออาปัตติโยอาปฏิ
อปัจชยาอปติเทเท อปติเกยอปติกืดกืดกืด
โอ้โหเอวก็ไม่ดีขยันเต้นจังเลยคนนี้ป่ะที่ร้องเพลงนี้เหรอที่ท่องคาถาเนี่ย
ไอ้นั่นนั่นแหละหน่อยนี่แหละเนี่ยหน่อยนี่แหละ
เออแล้วไงแล้วไง
เออและยังยังจะมีน้าเอ๋
เอ๋ไหนอ่ะ
น้าเอ๋ที่เคยอยู่กับเป็ดเชิญยิ้มน้าเอ๋หาเอื้อหาเอื้อ
อ๋อ
เคยอยู่สลาเดือนเพ็ญทั้งนั้น
เออ
เออเห็นไหม
เอ้ยที่พูดมานี่ตายเกือบหมดแล้วเนี่ยพี่แดงก็ตายแล้ว
ตายแล้ว
พี่ลงก็ตายแล้ว
ยัง
เออยัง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 
ยังอยู่เหรอ
ยังเหลือพี่ลง
พี่แดงตายแล้ว
เสียแล้วพี่หนูเสียแล้ว
พี่หนูเสียแล้วนะเอ๋เสียแล้ว
น้าเอ๋เสียแล้วอ่า
นี่ก็เหลือพี่หนูพี่ลงคนเดียว
อ่าเหลือพี่ลงกันหน่อย
เออพี่ลงกับพี่หน่อย
พี่ยังมีชื่อเสียงอยู่ในในนามของอดีตอิสระเดือนเพ็ญ
แล้วตกลงพี่ลงเนี่ยเขาเล่น music กี่เพลงแล้ว
เขาเล่น music ก็ไม่กินเผ็ดไม่กินเผ็ด
อ้าวเล่นเพลงเดียวเหรอ
แล้วก็ แล้วก็เขามาทำหนังก็ ดังเห็นไหมทำหนังก็ดังทำรายการด้วยอยู่เบื้องหลังนะเดี๋ยวนี้
อ๋อ
แต่ไอ้ เอ็ม Music เอ็ม วี ไม่รู้เองเองพอรู้ไหมลูก
ไม่ผ่านตาเลยนะ
ไม่ฟัง
พอฉันไม่ใช่รถมาปัดน้ำฝนทำไมเนี่ย
หืม ให้มันผ่านตามั่งไง
แม่เรื่องเพลงเนี่ยฉันเนี่ยรู้ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไม่
ทำไม
เอ็งมารู้อะไรเรื่องของลูกข้าวะเดี๋ยวจะมัน
เออใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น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 ใจเย็น
กระโดดทับแบนเดี๋ยว
แม่เรื่องเพลงเพลงลูกทุ่งไม่ใช่เพลงลูกกะโก
อ้าวก็บอกสิว่าเออเรื่องเพลงเรื่องเพลงลูกทุ่งก็บอกเรื่องเพลงเออใครยุ่งอะไรเรื่องลูกข้าวะ
คนละเพลงอ่ะ
โมโหไม่ห่วงความดันเลยเดี๋ยวก็ขึ้นอีก
แย่เลยเนี่ยใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงมันยังไงเนี่ยเพลงยังไงเนี่ย
พูดถึงเพลงที่จตุรงค์มกจกใช่ไหม
เออพี่โรงเราเนี่ย
แสดง เอ็ม วี เป็นครั้งแรก
ไม้กินเผ็ดใช่ไหม
ไม่ใช่
ก็ยังมีอีกเหรอ
เอาแล้วเพลงแรกที่พี่โรงเล่น
มีอีก
music เพลงอะไรอ่ะ
เพลงเศรษฐีดินปั้น ในเวอร์ชั่นของยอดรักสลักใจ
อ้าว
ในเวอร์ชั่นยอดรักสลักใจแสดงว่าเคยมีคนร้องมาก่อน
ใช่เพลงนี้ต้นฉบับเดิมคือเมืองมนสมบัติเจริญ
เมืองมน
อ้าวแล้วเมืองมนนี่เขาดังเพลงอะไรนอกจากเพลงเศรษฐีดินปั้น
เพลงคอยทั้งคืนเคยได้ยินไหม
ร้องไงอ่ะ
คืนฝนตกน้องโกหก พี่ให้คอย
เคยเคยได้ยินเพลงเนี้ย
อ่า
อ๋อนี่เพลงของอาจารย์เมืองมนเหมือนกันเหรอ
ใช่นี่คือเพลงของอาจารย์เมืองมนสมบัติเจริญแล้ว ยอดรักนำมาขับร้องก็เลยอยากได้ตลกเนี่ยแสดง เอ็ม วี
อือฮึ
ก็เลือกจตุรงค์มกจกมาร่วมแสดง เอ็ม วี
โอ้โห
อ่า
แล้วพี่ลงเล่นเป็นตัวอะไรในมิวสิกอ่ะ
เป็นพระเอกเลย
จริงเหรอ
อ่า
โอ๊ ยฉันอยากรู้ฉันอยากรู้อะว่าเขาจะเล่นเป็นไงอะ
โอ้ยอย่าว่าแต่เธอเลยฉันก็อยากรู้
จวนก็อยากรู้
เขาจะเป็นกระเทยหรือเปล่า
เออนั่นดิ
ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่า
จะเล่นแบบไหนอะ
อยากรู้
อยากสิ
เล่นเป็นกระเทยไหม
ใช
เออ่
อยากรู้ใช่ไหม
อยาก
อ่ะไปดูกันดีกว่าว่าเป็นกระเทยหรือเปล่า
เย้
ได้ดูแล้วนะ
ไม่ต้องเป็นไม่ต้อง
มารักกับพี่มารักกับพี่แม่เนื้อเย็นพี่จะพาไปนั่งเบนกินลมเล่นนะน้องเอ๋ย ที่ลูกอาเซียทั้งลูกเมียยังไม่เคยสมบัติมากจังเลยน้องเอ๋ยจงเชื่อหัวใจ รถบัสรถเบนซ์ของพี่ก็มีตั้งหลายคัน ในเรื่องน้ำมันรถทุกคันไม่ต้องใช้ รถของพี่ยามขับขี่ก็แสนสบายแต่ขอบอกซ้ำไว้อย่าถูกน้ำได้ เป็นดี วัวควายของพี่ก็มีตั้งหลายร้อย มีไม่น้อยนะวัวควาย ของพี่ ทั้งรถทั้งควายมีมากมายนะคนดีถ้าแดดออกทั้งกะปี จะขายดีมีกำไร แต่หน้ามนพี่เป็นคนเพลอเลอ เมื่อวานนี้เพลอทิ้งรถและควายเอาไว้ ฝนฟ้ากระหน่ำจนมืดค่ำเพลอไป
พอดีก็นึกขึ้นมาได้ฝนตกละลายหมดเลย วัวควายพี่ก็มีตั้งหลายร้อย มีไม่น้อยนะวัวควาย ของพี่ ทั้งรถทั้งควายมีมากมายนะคนดีถ้าแดดออกทั้งกะปีจะขายดีมีกำไร แต่หน้ามนพี่เป็นคนเผลอเลอ เมื่อวานนี้เผลอทิ้งรถและควายเอาไว้ ฝนฟ้ากระหน่ำจนมืดค่ำเผลอไป พอดีก็นึกขึ้นมาได้ฝนตกละลายหมดเลย
เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย
เอ๋ไอ้จวดดู music เพลงเมื่อกี้เนี่ยได้ข้อคิดเยอะเลยนะ
ได้ข้อคิดอะไรบ้างอ่ะ
อ้าวโบราณเขาบอกมีเงินเหมือนคนจนเหมือนหมา
เออ
เวลามีตังค์เนี่ยรู้จักเก็บหอมรอมริบจะได้ซื้อของจริงมาใช้ไม่ต้องไปปั้นดินเหมือนในเพลงเมื่อกี้
นั่นแหละสิ
เออนี่ไอ้จวด
ฮะ
เอ็งว่าความรู้กับประสบการณ์เนี่ยมันเข้ากันได้ไหม
มันก็เข้ากันได้
เออ
แต่ว่าความรู้มันก็ต้องดีกว่า
เฮ้ยบางครั้งประสบการณ์ดีกว่านะเว้ย
ประสบการณ์มันจะดีกว่าความรู้ได้ยังไง
นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันมีไอ้หนุ่มนักเรียนนอกอยู่คนหนึ่ง
อ่ะฮะ
จบด็อกเตอร์เลยนะเว้ย
อืม
คราวนี้เขาก็อยากไปเที่ยวเกาะก็เลยเหมาเรือเช่าเรือลุงอยู่คนหนึ่งคนแก่แล้วแหละลุงอะ
แก่แล้ว
เออขับเรือไปเรื่อยสองคนระหว่างทางก็มีการสนทนาไปเรื่อยๆคราวนี้ไอ้หนุ่มเขาอยากจะลองภูมิไงว่าเขาจบมาสูงเขาก็ถามลุงไงลุง
อ่าฮะ
ลุงรู้จักคอมพิวเตอร์ไหม
แล้วลุงตอบว่าไง
เออ ลุงบอกไม่รู้จักแล้วไอ้หนุ่มเอ้ยวันๆเอาแต่ขับเรือเอาแต่หาปลา
อ๋อ
ไอ้หนุ่มก็เกทับเลย
เกทับว่าไง
โอ้ลุงโง่ลุงนี่ตายแน่ๆทำไมสมัยนี้ลุงไม่รู้จักคอมพิวเตอร์ฮะเดี๋ยวนี้เขาดังจะตายคอมพิวเตอร์น่ะคนเขาเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งโลก
อ่าฮะ
แหมก็ขับไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยลุงก็มองอืมอะไรวะก็ขับเรือไปอีก อันนี้ไอ้หนุ่มเกทับอีกลุงรู้จัก Facebook ไหม
ปีลูก
ลุงบอก Facebook ไม่รู้จักหรอกไอ้หนุ่มเอ้ย
อืม
วันมาจะขับเรือแล้วหาปลาไอ้หนุ่มก็เกทับเลยโอ้โหลุงลุงเนี่ยโง่ตายแน่ๆลุงอ่ะทำไมไม่รู้จัก
อืม
Facebook ขนาดเพื่อนที่ไม่เจอกันตั้งนานพอมาเล่น Facebook ก็กลับมาเจอกันได้ลุงต้องพัฒนาเรื่องไอทีเรื่องสื่อหน่อยนะลุงนะโอ้ยไม่งั้นถามใครเนี่ยเขาโง่ลุงตายนะเนี่ย แล้วขับไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยคราวนี้ขับไปกลางทะเล
อ่ะฮะ
ไปกลางทะเลเสร็จปุ๊บ น้ำมันหมด
น้ำมันหมด
เออ
ไม่เข้าปั๊มอ่ะ
ไอ้บ้ากลางทะเลมีปั๊มไง
ละ
เออน้ำมันหมดลุงก็พายเรือไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไอ้หนุ่มก็ถามยังไม่หยุดเนี่ย
ไม่หยุดอีก
ยังไม่หยุดอวดรู้ถามลุงอีกลุงรู้จักอินสตาแกรมไหม
เออลุงตอบว่าไง
เออ ลุงบอกโอ้อินสตาแกรมไม่รู้จักหรอก ลุงอะวันๆเอาแต่พายเรือขับเรือแล้วก็หาปลาไอ้หนุ่มยังเกทับอีกนะ
อ่าฮะ อ่า
โอ้โห ลุงโง่ลุงเนี่ยตายแน่ๆเลยนี่สื่ออะไรเนี่ยไม่รู้จักคอมพิวเตอร์ก็ไม่รู้เฟซบุ๊กก็ไม่รู้อินสตาแกรมก็ไม่รู้ตายตายลุงอะตายแน่ๆโง่โง่โง่
ตาย เออ
ก็ขับ น้ำมันหมดลุงก็พายไปเรื่อยๆสักแป๊บพายุเข้าดิ
พายุเข้า
เออพายุเข้าฝนทำท่าจะตกไอ้หนุ่มก็ตกใจทำตาเลิกลักเลิกลักโอ้โหทำไงดีวะเนี่ยเออลุงก็ถามเลย ไอ้หนุ่ม
ถามว่า
เอ็งว่ายน้ำเป็นไหมพายุจะเข้าแล้ว
ไอ้หนุ่มตอบว่า
ว่ายไม่เป็นหรอกลุง
อ้าวทำไงทีนี้
อ่าแล้วเอ็งพายเรือเป็นไหม
ตอบว่า
พายเรือก็ไม่เป็นหรอกลุง เอ็งอะตายแน่ๆข้ารอดเพราะข้าว่ายน้ำเป็นกับพายเรือเอาเร็วช่วยกันพายงัดพายงัดไอ้ห่าพายุเข้าแล้วเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอกเอาเร็วเร็วเร็วช่วยไอ้หนุ่มกับลุงก็พายงัดพายงัดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนถึงฝั่งรอดตายทั้งคู่
เออ แสดงว่ารอดตายเพราะพายงัด
นี่ไงคนเราก็บอกสามัคคีคือพลัง
อุ้ยได้ความรู้จากหลอดมากเลยเนี่ยวันนี้
อ่า
เต็ง
ทั้งหมดสองแก้วยี่สิบครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ อ่าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะ ไอเพลง เอ็งดูอะไรของเอ็งว่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่นั่นแหละ
นี่ไงพ่อกำลังดูเนี่ย
อะไร
นี่ไง อาสอนชัยเมฆวิเชียรนะนักร้องลูกทุ่งที่เขาร้องเพลงเพราะๆเสียงหวานๆ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
ที่เขามาร้านเราวันนั้นนะ
อืม
นี่คุณอาสอนชัยเมฆวิเชียรนะนอกจากจะน่ารักแล้วเนี่ย ยังสุภาพนุ่มนวลและเป็นหวานใจตลอดกาลของแฟนเพลงด้วย
อื
อืม
มใช่ใช่ใช่
อืม ฉันอยากฟังเพลงอาสอนชัยอ่ะทำไงดีอ่ะพ่อ
อยากฟังเพลง
อืม
งั้นพายงัดเลย
เสียงคลื่นมันสาดมันสาดผ่ ยงัดเดียวเรือก็ล้ม ฝนพรำละฟ้ารำระงม ฝนพรำละฟ้ารำระงมเดียวเรือก็ล่มละพายงัดพายงัดน้องสาวแวะคุยกันก่อนอย่าทำแสนงอนเพราะลมคลื่นจัด จอดก่อนเถิดแม่คนสวยจอดก่อนเถิดแม่คนสวยพี่ขอไปด้วยแล้วพี่จะช่วยพายงาน ฮ่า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  เสียงคลื่นมันสาดมันสาดพายงัดเดียวเรือก็คว่ำฝนมาละน้ำท่าเต็มลำเอาฝนมาละน้ำท่าเต็มลำเดียวเรือก็คว่ำละพายงัดพายงัดน้องสาวขอไปเป็นเพื่อนส่งจนถึงเรือนน้องคงไม่ขัด โปรดเถิดโปรดให้ความหวัง โปรดเถิดโปรดให้ความหวังพี่รักรอยช่างรักคนที่นั่งพายงา ฮ่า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  เสียงคลื่นมันสาดมันสาดพายงัดเดียวเรือก็คว่ำฝนมาละน้ำท่าเต็มลำฝนมาละน้ำท่าเต็มลำเดียวเรือก็คว่ำละพายงัดพายงัดน้องสาวขอไปเป็นเพื่อนส่งจนถึงเรือนน้องคงไม่ขัด โปรดเถิดโปรดให้ความหวัง โปรดเถิดโปรดให้ความหวังพี่รักรอยช่างรักคนที่นั่งพายงา ฮ่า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  เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไท
ฉลองผู้สว่างไงเป็นผู้แต่งเพลงนี้พายงัด
โอ้ยถึงว่าล่ะทั้งเนื้อร้องทั้งทำนองเพราะมากแล้วยิ่งอยู่ในเสียงของอาสอนชัยเมฆวิเชียรนะโอ้โหเสียงนี่นุ่มหวานละมุนเหลือเกินโอ้ย นะ
ใช่
เพลงนี้ฉันชอบมากเลย
นี่โก ไอเพลงพายงัดนี่เมื่อกี้ได้ยินอะไรนะใครเป็นคนแต่งนะ
ครูฉลองผู้สว่าง
โอ้แล้วเพลงอ้อนจันน่ะ
อ้อนจันก็ครูฉลองผู้สว่าง
โอ้โหคนเดียวแต่งทั้งสองเพลงเนี่ย
เอ้าแต่คนร้องก็ยังเป็นอาสอนชัย
ใช่
เพลงอ้อนจันร้องไงนะเมื่อกี้พายงัดพายงัดร้อง เห็นคลื่นมันสาดมันซัดอพายงัดเดียวเรือกันลงเออแล้วอ้อนจันร้องไงอ่ะ
จันเอ้ยจันเจ้า ก่อนเคยขอข้าวขอแกง
แต่วันนี้ขอแหวนพลอยแดงผูกมือน้องข้าแล้วจันจะว่า
อย่างไร
ไอ้ต่อต่อ
ขอเพชรแพงแพง ขอแบงสักเรือคำปั่น
ปั่นด้วย
อย่าเงียบงำขอทองคำสักตัน
เยอะไปป่ะตัน
ขอเอามามันสักสองสามวัน จะคืน
โอ้นี่เพลงอ้อนจัน คนละเพลง ไอ้หือนี่มันเพลงพายงัด
เพราะฮือเข้ามาแล้วโผล่หน้ามาเลยแล้วคนละเพลงด้วย
พูดถึงเพลงพายงัดกับเพลงอ้อนจันเนี่ยเพลงไหนดังก่อนกัน
เพลงไหนดังก่อนกันก็คือเพลงอ้อนจัน
อ๋อดังมาก่อนแล้วพายงัดมาดังทีหลัง
ใช่
เอ๊ะได้ข่าวว่าเพลงพายงัดมี มีคนร้องแก้ด้วยไม่ใช่เหรอ
คนร้องแก้เนี่ยรู้ไหมว่าใครอ่ะให้ทายเป็นศิลปินแห่งชาติผู้หญิงน่ะ
ใครอ่ะ
ศิลปินแห่งชาติผู้หญิง โอ้แม่ขวัญจิตศรีประจัน
เออ
นี่ก็ศิลปินแห่งชาติเนี่ย
น้องไม้ป่วนเมือง
โอ้ยบ้า
ยังไม่
ยังเด็กอยู่
<laughs> คนที่ร้องแก้ศิลปินแห่งชาตินั่นคือแม่ผ่องไงผ่องศรีวรนุช
อ๋อ
เอาแล้วแม่ผ่องเขาร้องแก้ยังไงอะเนื้อมันอะ
มันไส้ผู้ชายเจ้าชู้ ดูดู มาทำหน้าความ ฝนมาละน้ำท่าเต็มลำฝนมาละน้ำท่าเต็มลำเดี๋ยวเรือก็ความละพายงัดพายงัด
ใช่
เฮ้ยแล้ว นี่ก็รอฮืออย่างเดียวเลยกลับมานี่
ร้องไม่ได้อะ
เออมันอยู่ใกล้ๆมือเนี่ยจวด เอ๊ะนอกจากเพลงพายงัดแล้วก็เพลงอ้อนจันทร์ของอาสอนชัย
อ่า
เพลงนี้ของอาสอนชัยป่ะดังเหมือนกันนะ
ครับ
ไอเพลงอะไรนะที่เขาบอกเปรียบต่อไม้ที่ตายแล้ว แล้วกินแก้วผสมน้ำเข้าไปอะไร
ไรวี่แววจะฟื้นคืนได้
เออนี่เพลงนี้เพลงนี้
เพลงนี้
ของอาสอนชัยป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงนี้คือเพลงของรังสีเสรีชัย
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ตอไม้ที่ตายแล้ว
อ้าวแล้วเปรียบตอไม้ที่ตายแล้วเมื่อกี้
นั่นคือเนื้อเพลงท่อนสุดท้ายแล้ว
โอ้ ชื่อเพลงตอไม้ที่ตายแล้ว
ใช่
ร้องโดยพี่หนุ่มรังสีเสรีชัย
ใช่ครับ
แล้วใครเล่น music พี่ลงเล่นป่ะ
ไม่ได้เล่น
อ้าวแล้วใครเล่น
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน ก็เจ้าของเพลงที่ร้องนี่แหละเล่นเอง
อ๋อ
รังสีเสรีชัยเล่นเอง
ใช่
เขาเล่นดีไหมอ่ะ
ฉันอยากดูอ่ะ
เมื่อแรกเห็นเธอหยดย้อย ฉันเฝ้า คอยเฝ้าคอยชมชื่น เธอกลับทำยามคำยิง เอ็นกิ่งไปให้คนอื่น แล้วยืนกลับมาทำไม เมื่อยังหอมเธอก็หอม รันกลีบโรยร่วงแล้วใจ เคยเปรียบฉันเหมือนสวะ ขยะและพงยา แล้วยายจะเอาทำยา เคยใช้เป็นที่เช็ดเท้า แล้วจะเอาไปซับน้ำตา เคยเรียกฉันเป็นลาแล้วจะมาเรียกราชสีห์พอแล้วพอ พอแล้วพอที ฉันไม่มีหัวจิตหัวใจ เปรียบต่อไม้ ที่ตายแล้ว ไร้ วี่แววจะฟื้นคืนได้ เอากิ่งที่ไหนมาตอกเอา หนอมาทาบมันใหม่ ไม่ยอมแตกใบ อีกแล้ว เปรียบต่อไม้ที่ตายแล้ว ไร้วี่แววจะฟื้นคืนได้ เอากิ่งที่ไหนมาตอกเอาหน่อมาทาบมันใหม่ ไม่ยอมแตกใบ อีกแล้ว
เออ เออ
แล้วตีโกทำไม
ไม่หนาเนี่ยคนจะเต้นเนี่ย
ทำไมสเต็ปเป็นอย่างนี้ ทำไม ไม่น่าโดนถ้าจะลองยืนตรงกลางสิ ข้างนี้อ่ะไปไปฝั่งนู้นหลอดมาหลอดมานี่ จะได้ไม่โดนกัน ระวังระวังโดนนะลูกนะอ้าว
หนึ่งสองสามไปทางไหนก่อนนะโอ๊ยไม่บอกอ่ะซ้ายขวาเอาซ้ายก่อนซ้ายก่อนหนึ่งสองเออเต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  เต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  เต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  เต เตเต โอ้
เอาไปเล่นที่บ้านเลยไหม เห็นมีของเล่นเลย
โอ้ตัวตีหัวหล่อนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพอเถอะลูกค้าหลับ
เอา
หลับแล้วร้านปิดแล้วครับ
ฮะ ร้านปิดแล้วเธอ
ร้านปิดแล้วครับ
ไม่รู้จักกลับบ้านกลับช่อง
นะครับนะครับ
เก็บตังค์ด้วยเก็บตังค์ด้วย
ให้กินฟรีเพอะนั่งแต่เช้าเลย
เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย